ค่ะคือทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมไหมครับ กัน ตอนนี้
เหลือเล่นเรือเรือ
เราจะเล่นดาด
เหมือนกัน
นี่นะครับ ดาดอันใหม่นะครับ นี่นะครับทุกคนมาตรงนี้เลยแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับไอ้ไม่ใช่ไอ้ถูกแล้วทุกคนกดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หานะครับ
นี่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 
ผมลงเดี๋ยวผมจะเลือกด่านนี้นะครับ เป็นโหวต เกมหมดหนึ่งนะครับ เกม
เดี๋ยวเราอุ้มไปด้วย
เกมหมดหนึ่งเดี๋ยวผมจะบินนะครับ นานนิดนึง
เล่นโหมดตรงไหนอ่ะ
มันนานนะครับมันนานนี่ โคตรนานอ่ะบอกเลย
แป๊บนึงออกก่อน เฮ้ยพึ่ง
เอามาแล้วกันนะครับ เอออยู่ไหนอ่ะ
รอรอ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
รอน้องด้วยรอน้อง
ทุกคนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นไง
อ๋อน้อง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 ทุกคน
รอน้องด้วยรอน้องด้วย
มาเอง
แล้วมันอยู่ใกล้ปะ
เฮ้ยซอมบี้มา ซอมบี้เดินมา
อ้า อ้าวพี่ไปไหนอ่ะน้องน้องน้องอยู่ที่ไหนอ่ะ
เอ้า ทุกคนครับมันอยู่ตรงไหนอะ
เออ ไม่ฉี่ เฮ้ยว่าว่าพวกเราดูซากเรือกันไหมเผื่อมีอ่ะ
ทุกคนรู้ไหมครับมันอยู่ตรงไหน
นี่คือซากเรือของคุณ N N
มันอันนี้ครับทุกคนมันอยู่นะมันอาจจะอยู่ใต้น้ำก็ได้นะครับ
N
โอเค
ซอมบี้เดินเข้ามา
อยู่ตรงนี้แน่เลย เดี๋ยวผมไปแก้นั้นก่อนนะครับทำทิ้ง
เฮ้ย
ปิ้ว
เจอบ้าน ทำไมดิ
ตรงไหนอะ
ใต้บ้านใต้ใต้ไหน
ไปหา
ไม่ต้องแล้วไม่มีอะไรเลย เราหาเอ้ยเจอแล้วซากเรือ มันจมอ่ะ ซื้อก่อนมีของอะไร
ว่าซากเรือ
มีของ
เรืออะไรอ่ะ
มีของอะไรให้เก็บบ้าง ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีของ
ของอะไร ไม่มีของอะไรให้เก็บบ้างเลย
วายคนมืดเลยทุกคน
ของเราไม่มืด
คนมืดเลย
ของเราไม่มืด
ทุกคนดู อันนี้เป็นเป็นเรือ
เหมือนเรือสำรองอะ
เรือนี้นะครับ
เรือโจรสลัด
ครับใช่มันคือเรือโจรสลัดที่จมอยู่ ใต้นี้นะครับเพราะว่าโดนแรงระเบิด
เรือ
แต่ทุกคน จะบอกเลยให้ครับ ผมยังไม่เจอ
เฮ้ยมีซากเรือไททานิกไหมเนี่ยอยากรู้อ่ะ
เดี๋ยวผมออกเกมไปอันนี้ก่อนครับ ไปดูข้อมูลโอเคครับ เอาด่าชาวบ้านละกันด่าแบบหมู่บ้านคนรวย
เฮ้ยอาจจะมีของอะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวเราจะระเบิดบ้านดีกว่า
อย่าปรับแบบบวช survival เราจะไปหาทองไปหาเพชรไปหาแอเวอร์โล จะเอาไปครับ ดาบ ชุด
เดี๋ยวเรามาเล่น Among Us กันดีกว่านะครับ
โอเคแต่แต่ต้องทำดาบก่อน เราจะเอาดาบมาจะเอาดาบเพชร แค่มันต้องมีไม้สเต็ก
อ่ะ มาแล้ว
เดินหา
เนี่ยผมเล่นด่านนี้ใช่ไหม มันแบบเหมือนอันเดิมเลย เหมือนเดิมจริงฮะ
รอน้องด้วยรอน้องน้อง
เห็นไหม
น้อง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 ตายแล้วน้อง
ดูรอบๆไม่มีอะไร
อ่ะน้องตกน้องตกอ่ะ อ่าน้องตกอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยตาย ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน น้องพี่อย่าเพิ่งตายน้องจะเอาพี่ไปฝัง
อ่า โอ๊ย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  แล้วก็ หัวใจเพิ่มอีกแก อู้เหล็กก็เหล็กเกม
น้องครับก่อน ครับเป็นโอเค
ขออย่าเหล็กขอร้อง
เอ้ยไม้สเต็ก
ปิ้วเบะ ตาย
หนึ่งอัน แล้วก็
นักเรียนเร็วๆ
แป๊บ ใครมีขวานบ้าง
โอ้ยไม่มีใครหรอก เอ้า
เดี๋ยว
อ้า
มันต้องหาเลซ้ำมันต้องหาเลอ่ะหาเลเรียกว่า หมู่บ้าน อ๋อรู้แล้วไปทางไหนตามเรามาเลย เค เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเอา รอพรีเมียร์ตัดไม้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปมันอยู่ตรงไหน ไปตามเรามา ตรงนี้เลย เข้ามาในป่าเอ้ยป่าไซเลนเฮดไม่เห็นมีเลย
ไซเลนเฮดไม่ต้องอยู่อยู่ในป่านั้น ป่าที่มีต้นไม้ใหญ่
อ่าอันนี้ต้นไม้เล็กแต่ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้เล็ก
มีแต่ละอันต้นไม้เล็ก ทำไมชอบต้นไม้เล็กแล้วไง ไม่อยากเขาอยากเรียกสิ เอ้ย เฮ้ย
อะไร
ตรงนี้ แป๊บ คือบีไหนเลย
แป๊บนึงครับทุกคน
เพน
ทุกคนเจอเพชร ทุกคนครับผมเจอเพชร
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เมย์อย่าพึ่งฉันดับนะ
นี่ทุกคนเพชร
พี่เมย์ จะรอค่ะเอาอันนั้นก่อนที่ขุด ที่ขุดเอานั้นน่ะที่ขุดที่ขุดทองอ่ะที่ขุดทอง ที่ขุดทอง อ้าวขุดไปไหนแล้ว
นี่ทอง
ที่ขุดทอง เนี่ยปลาแบบไม่มีเลื่อนหน่อย เอ้ยปลาแบบมีเลื่อนหน่อย
เดี๋ยว
เราจะเอาทองเอ้ยตรงนู้นมีเพชร
ตรงไหน
หลอกไม่มี ไม่เราจะเอาทอง
โอเค
อ้าซอมบี้
ฆ่าเลย
ซอมบี้พี่เบียร์ ซอมบี้เจอซอมบี้ ไอ้พี่เบียร์เจอซอมบี้มันจะมาแล้ว
โอ้ย
เราเจ็บมากเลยนะ
หุยดีนะไม่ตาย
เจ็บอ่ะ ไม่เจ็บ
เอาของก่อน
เราเราเอาของ
เอานะ
เราจะเอาไปขุดเพชร
เอา ละ ประยุทธ์จะลาออก ประยุทธ์ลาออก
ตูดูไลลูกตู
ดูอยู่ไรลุงตู่
ตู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 
<laughs> ดูอยู่ไรลุงตู่
ตูไรลุงตู่
ทุกคนพูดตามดูอยู่ไรลุงตู่
ตูไรลุงตู่
ตู่ตู่ตู่ <laughs>
ตูตูตู
อืมตีดิด
ทำไมล่ะ
แบบแบบมีเลือดยัง
แก่ อีแก่ซอมบี้พี่เมียปลาแบบไม่มีนะหน่อยไม่มีซอมบี้ไม่มี monster อะ อ้าวพี่เมียต้อง
อ้าว
โอ้ยพี่เมียโหตายเลยเห็นไหม
โอ้พี่ฟ้าทำไมเสียงดังจังวะตัวแค่เนี้ย เล่นอยู่นี่ตะโกนอยู่นั่นแหละ
พี่เมียเห็นไหมเกิดใหม่เลยปลาแบบไม่มีเลือดเลย
ตะโกนทำไมเนี่ยเล่นอยู่นี่ยังตะโกนอีกอะ
<laughs> พี่ฟ้าไปทางไหนอะ
ไม่รู้อยู่ๆก็เจอเฉย
จะตะโกนทำไม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็แค่นี้นะครับ
เล่นเฉยๆ จะเสียงสูงทำไมอะ
บ๊ายบาย
ก็พี่เมียทำ
คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใจจะพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ ถึงไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใจจะพูดอะไร
พี่เมียจะทำให้เราแบบมีหมู
บ๊ายบาย
มีเลือด
แบะ